สวัสดีครับบ่าวเพชรบูรณ์รายงานตัวกับพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าครับผม พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยคุณช่อนสร้างแนวสักสูงไงตายย้อนมดแดงน้อยแนวนั้นกะหังมีฮักแท้แบ่งไปกันครับพี่น้องครับ จากคลิปที่แล้วครับที่บ่าวเพชรบูรณ์นะครับได้เฮ็ดเนื้อวากิวนะครับมันหลายนะครับเนาะบ่าวเพชรบูรณ์ก็ได้เอาไปฝากไอ้ไส้ใหญ่นะครับอยู่โรงงานข้างๆนี่นะครับเนาะ มื้อนี้ครับบ่าวเพชรบูรณ์เพิ่งเพิ่งเลิกงานมานะครับเพิ่นก็เลยโทรมาเอิ้นนะครับว่าอันลงมาเอาอันนี้เด้อว่าซั่นเด้ออันอ้ายซื้อมาฝากว่าซั่นว่า ผมก็เลยลงไปครับ เป็นอันนี้ครับผมเนื้อครับสงสัยไอ้ไส้ใหญ่เพิ่นว่าผมสิมักเนื้อนะครับเพิ่นก็เลยซื้อนี่มาฝากครับ เนื้อน่องลายครับเนื้อน่องลายภาษาอังกฤษอังกฤษนี่ผมก็อ่านบ่ออกดอกครับนี่เอียงนี่ซุปเปอร์มีบ่นี่ ยู เอส Beef เอียงเนี่ยน่าสิเป็นเนื้อนำเข้าจาก ยู เอส เอ นะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวเพชรบูรณ์ก็สิมาเฮ็ดนะครับจักสิเฮ็ดหยังดอกนะบ่าวเพชรบูรณ์ก็บ่ได้มีเครื่องปรุงเครื่องปรุงหรืออิหยังมากมายนะครับบ่าวเพชรบูรณ์ก็ว่าสิลวกจิ้มซื่อนะครับเนาะจิ้มแจ่วนะครับเนาะโอ้น้ำลายสอนะครับเนาะ อันวิธีการที่เป็นจังไดนั้นมาเบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะ โอ้ต้นบักแง่นะครับพี่น้องเนาะ บ่าวเพชรบูรณ์สิซอยเบิ่งเนาะโอ้งาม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  เป็นเส้นเป็นเส้นด้วยครับพี่น้องครับเนื้อน่องลายนะครับสมซื่อเลยครับ ป้าสิว่าบ่าวเพชรบูรณ์สิลองเลียเบิ่งครับโอ้สองก้อน อยากมีแก้วคมๆจุเด้เนาะบ่ไปซะละครับบ่าวเพชรบูรณ์บ่กินดิบเนาะครับเนาะอันนี้บ่าวเพชรบูรณ์สิลวกจิ้มนะครับเนาะ งาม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  เอา ซอยเป็นแว่นนี่ไงนี่นะครับพี่น้องโอ้เบิ่งครับพี่น้อง เป็นเส้นไขมันนะครับเป็นเส้นไขมันเป็นเส้นเอ็นนะครับเป็นเส้นเอ็น แทรกอยู่ครับโอ้ เห็นแล้วน้ำลายแตกครับพี่น้องครับ เบิ่งนะครับบ่าวเพชรบูรณ์สิซอยเบิ่งนะครับซอยบางๆนะครับ โอ้ยมีดก็แม่นดวงน้อยนะครับเนาะ โอ้ ได้เกี๊ยวเผ็ดๆเนาะครับเนาะโอ้ลวกจิ้มนี่แซ่บเลย วิธีการเฮ็ดก็บ่มีหยังครับเนาะเอาเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับเนาะของบ่าวเพชรบูรณ์บ่มีหยังเลยเนาะครับข่ากับข่าตะไคร้ใบมะกรูดหยังก็บ่มีเนาะครับโอ้บ่ได้มีใบมะกรูดอยู่หน่อยนึงนะครับเนาะ บ่าวเพชรบูรณ์ก็สิ ใส่พอนั้นนะครับเนื้อบ่บ่ข้าววันนี้ครับเนื้อนี่เริ่มจากเติมน้ำลงไปครับเอาบัดนี้บ่าวเพชรบูรณ์ก็ใส่น้ำลงไปแล้วนะครับเนาะรอให้น้ำเดือดนะครับ ใบมะกรูดครับใบมะกรูดแห้ง เพราะมันหอมนะครับ เครื่องปรุงกะ อันนี้ครับเป็นรสเนื้อครับอ่า บ้านเฮาก็สิแม่นรสดีนะครับ ลงไปเลยครับ ตามด้วยเกลือนะครับเนาะ จักหน่อยนะครับหลังจากนี้ก็รอให้น้ำเดือดนะครับเนาะบ่าวเพชรบูรณ์สิมัก เอาพริกไทยใส่จักหน่อยนะครับเนาะโอ้หอมกลิ่นพริกไทยครับพี่น้อง น้ำลายแตก ใส่เกลือพร้อมน้ำจักหน่อยครับ มันมีบ่ครับที่เขาว่าสุขเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนนะครับสุขเมืองคนไม่ได้กิน บ่บ่ต่อนะครับเนาะต่อเองเนาะครับเนาะ หลังจากที่หม้อเดือดแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวเพชรบูรณ์ก็เอาเนื้อลงนะครับเนาะ โอ้ซาบู สิบ่เป็นสิบ่คือซาบูนี่บ่หือเนาะ ลวกจิ้มก็ได้เนาะ ซาบูอีสานนะครับเนาะ เฮ็ดแล้วก็ปิดฝานะครับปิดฝาทิ้งไว้จักหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวช่วงระหว่างรอบ่าวเพชรบูรณ์ก็เฮ็ดแจ่วถ่านะครับ
A few moments later.
แจ่วก็สิคือเก่านะครับพี่น้องบ่าวเพชรบูรณ์ มักรสชาตินี้นะครับบ่าวเพชรบูรณ์ก็ ใส่พริกลงไปนะครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับข้าวคั่วนะครับเนาะใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับเนาะ โอ้เฮ็ดไปกินข้าวคั่วน้ำลายแตกพักๆเนาะพี่น้อง ตามด้วยผงมหัศจรรย์ครับผงแหนกผงนัวนะครับเนาะใส่เล็กน้อยนึงนะครับเนาะ ใส่หลายบ่ได้ครับหัวยังเถือกอยู่ครับ ตามด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะครับเนาะน้ำตาล แล้วก็น้ำปลาครับผม โอ้ ไหลลงหลายบดเนาะครับบ่เป็นหยังนะครับแล้วก็บักนาวจักหน่อยนะครับเนาะ หม้อเดือดแล้วครับพี่น้องอุ้ยเป็น ฟองขึ้นมานะครับเป็นฟองเลือดแต่ว่าบ่าวเพชรบูรณ์ตักออกครับ เสียดายรสชาติมันนะครับเนาะ โอ้ ว่าเป็นชาบูรสนะครับเนาะ ส่วนแจ่วนะครับบ่าวเพชรบูรณ์ก็สิตักน้ำร้อนใส่จักหน่อยนะครับเนาะ โอ้บ่มีผักหอม บ่มีหอมบัวเนาะครับบ่มีผักหอมบ่มีผักสอกผักชีใส่จักหน่อยนะครับเนาะบ่เป็นหยังครับกินแบบจังซี่เฮาล่ะครับเนาะ สุดยอดแล้วครับ ลวกอีกจักหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวเพชรบูรณ์ดิ นั่นเนาะบ่บ่าวเพชรบูรณ์ บ่มักสุกหลายนะครับเนาะ เบิ่งเฟียง เป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับเนาะโอ้น่องลายมันเป็นเอ็นเป็นนั่นมันขึ้นมาโอ้เป็นจะแซ่บเป็นจะแซ่บ ลองซิมเบิ่งก่อนนะ อืม สุดยอดครับพี่น้อง คัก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  โอ้กำลังพอดีเลยบ่าวอยู่ปิดไฟก่อนเลยพอแล้วพอแล้วสุดแล้ว สุดยอดเลย โอ้เป็นแต่แซ่บครับพี่น้องซิมเบิ้งนะครับโอ้ ขาดผักหอมเขาเนาะ โอ้กินกับน้ำบำรุงกำลังเสริมกำลังนี่เข่าทานนะครับพี่น้องครับ เบิ้งนะครับพี่น้อง เฮ็ดสู้พี่สู้น้องเบิ้งแล้วนะครับบัดนี้บ่าวเพชรบูรณ์ก็ขออนุญาตกินก็เด้อครับเนาะบัดนี้เนาะ สุดท้ายครับก่อนสิอำพาลาจากกันนะครับเนาะบ่าวเพชรบูรณ์ก็ฝากขอฝากในเด้อครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเพชรบูรณ์ด้วยครับไปพบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย